ทุกคนจ๋า อันนี้เป็นของพี่ลีโอนะ ที่เขาทำอยู่โรงเรียนค่ะ เวลาที่เด็กๆจบโรงเรียนหรือว่าจะจบการศึกษาในระดับชั้น เขาก็จะมีการแบบว่าให้ลูกเอากลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่เขาทำที่โรงเรียนนะคะ นี่ทุกคนจ้าพ่อแม่ไม่เคยเห็นนะ เพราะว่าครูจะเก็บไว้ที่โรงเรียนเลยค่ะ
Nej, det gick förbi en
Nej, jag ska bara visa. อ๋อ ก็คือแบบว่าเด็กๆไม่ต้องแบกหนังสือแบกอะไรกลับบ้านมาเยอะแยะนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ประมาณว่าทำแล้วก็เก็บไว้ที่โรงเรียนเลยค่ะ พอจบการศึกษาอะไรเงี้ย ครูเขาก็ให้กลับมาบ้าน หรือไม่ก็ถ้าเขียนเต็มแล้วอะไรเงี้ยครูก็ให้กลับมาบ้านค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เห็นพร้อมกันกับ FC นี่เลยค่ะ พี่โลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ กลับมาเจอกันกับครอบครัวเราอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานี่เองค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เด็กๆรอคอยค่ะ ก็คือวันที่โรงเรียนจะปิดเทอมนั่นเองค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เด็กๆจะไปโรงเรียนค่ะ วันนี้ก็มาแค่ครึ่งวันเท่านั้นเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เขาจะมีการเฉลิมฉลองก่อนปิดเทอมนะคะ เด็กๆก็จะรวมตัวกัน แล้วก็จะมีการร้องเพลงตั้งแต่ชั้นเด็กเล็กจนถึงชั้นป.6 ให้กับผู้ปกครองได้ฟังอะไรประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่จัดงานนะ สากับอลิเซียก็พากันมาถึงแล้วค่ะ และคลิปวันนี้ก็จะมีคุณพ่ออยู่ด้วยนะ ก็คือคุณพ่อก็มาด้วยค่ะ แต่ว่าคุณพ่อเอารถไปจอดค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าไม่มีที่จอดรถเลยใกล้ๆโรงเรียนเนาะ สาก็เลยบอกให้คุณสามีปล่อยสากับอลิเซียลงก่อนค่ะ ก็คือลงใกล้ๆโรงเรียนเนาะ เราก็พากันเดินมาที่โรงเรียนค่ะ หลังจากนั้นคุณพ่อก็เอารถไปจอดค่ะ สักพักคุณพ่อก็กลับมาแล้วก็โทรหาเราค่ะ บอกว่าให้ไปที่หน้าโรงเรียนพี่ออก้าเนาะ หน้าห้องเรียนพี่ออก้าอะไรประมาณนี้ เพราะว่าเด็กๆกำลังจะเข้าแถวกันเดินมาค่ะ วันนี้เด็กนักเรียนก็เยอะผู้ปกครองก็แยะ เพราะว่าโรงเรียนนี้มีชั้นเด็กเล็กถึงชั้นป.6 นะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีความใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะร้องเพลงเสร็จกันทุกชั้นค่ะทุกคน ส่วนอากาศนั้นก็ไม่เป็นใจเอาเสียเลยค่ะ เพราะว่าหนาวมากๆเลยค่ะทุกคน ยืนฟังเด็กๆร้องเพลงก็หนาวสั่นไปทั้งตัวเลยค่ะ ก็วันนี้เด็กๆก็สู้มากนะ เพราะว่าบางคนก็ใส่เสื้อแขนสั้น กางเกงขาสั้นอะไรอย่างเงี้ยก็สู้กันมากๆเลยค่ะ พ่อแม่ของเด็กๆก็ไม่แพ้กันค่ะทุกคน ต่างคนก็ต่างแต่งตัวดูดีดูสวยดูหล่อกันทั้งนั้นเลยค่ะวันนี้ ส่วนสาเองตอนแรกก็กะว่าจะไม่ใส่เสื้อแขนยาวไปแล้วนะ กะว่าจะไหวแหละ แต่ว่าก็กลัวไม่ไหวก็เลยหยิบเสื้อแขนยาวไปด้วยค่ะ นี่ขนาดสาใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะ สายังยืนสั่นขนาดนั้นเลย สมมุติว่าสาไม่ได้เอาไปด้วยนะก็ไม่รู้จะสั่นขนาดไหนล่ะค่ะทุกคนค่ะ ก็อากาศหน้าร้อนของสวีเดนนี่ มันไม่เหมือนหน้าร้อนเอาเสียเลยนะ ถ้ามันมีแดดมันก็จะร้อนมากๆ แต่ว่าถ้าอากาศแบบว่าฝนตกหรือว่ามันมีลมอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือแบบมันจะหนาวเป็นพิเศษไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็อธิบายไม่ถูกเลยจริงๆ FC ต้องมาสัมผัสเองนะสำหรับใครที่มีโอกาสมาเที่ยวสวีเดนนะทุกคนค่ะ ต้องมาช่วงหน้าร้อนนี่แหละ อากาศจะดีดอกไม้จะสวยน่าเที่ยวมากๆเลยค่ะ และหลังจากที่เด็กๆร้องเพลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีคุณครูอาจารย์ต่างๆ ก็พากันมาร้องเพลงส่งท้ายค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีการแยกย้ายกันไปกินเค้กห้องใครห้องมันนะคะ ก็คือก่อนจะถึงวันงานครูเขาก็ได้แบบว่าเขียนมาว่าถ้าผู้ปกครองท่านไหนอยากจะทำเค้กไปกินที่โรงเรียนก็ได้อะไรประมาณนี้เขาเหมือนกับจะเป็นประเพณีของโรงเรียนเนี้ยค่ะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ แต่ว่าครอบครัวเราไม่ได้ทำค่ะ ก็มีครอบครัวคนอื่นเขาทำมาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ขนาดครอบครัวเราไม่ได้ทำไป ครอบครัวอื่นทำมาก็พากันกินไม่หมดแล้วค่ะ ทุกคนก็เห็นคนที่เขาทำมาตอนที่เขากินไม่หมดอะไรเงี้ยเขาก็เอากลับไปบ้านคืนนะคะ ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะสาเอามาเล่าสู่ FC ฟังนะ ปีนี้สาไม่ค่อยได้ถ่าย เด็กๆสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าปีที่แล้วสาก็รู้ว่าผิดกฎแหละที่ว่าสาถ่ายแล้วก็มีเด็กคนอื่นติดไปเยอะแยะมากมายแล้วสาก็ไม่ได้เบลอเนาะปีนี้ก็พยายามจะระวังค่ะ เพราะว่าก็พยายามเบลอภาพที่มีเด็กๆคนอื่นติดมาด้วยค่ะ ทุกคนค่ะก็นั่นแหละแต่ว่าจริงๆ ปีที่แล้วสาก็ตั้งใจที่จะไม่เบลอนะ เพราะอะไรเพราะว่าปีที่แล้วพี่ลีโอของเราก็คือปีสุดท้ายที่โรงเรียนเก่าไงคะทุกคนก็จะมีเพื่อนๆที่พี่ลีโอเขาสนิทอะไรอย่างงี้ก็จะมีต่อแถวยืนพากันเดินอะไรอย่างงี้เนาะสาก็อยากจะเก็บโมเมนต์นั้นเอาไว้ค่ะ แล้วก็อยากให้พี่ลีโอเขาแบบว่าเมื่อเขาโตไปแล้วย้อนกลับไปดูวิดีโอนี้เขาก็จะได้เห็นเพื่อนๆตอนที่เขาเรียนอยู่ชั้นประถมอยู่ที่โรงเรียนเก่าอะไรประมาณนี้สาก็เลยเลือกที่จะไม่เบลอภาพค่ะ ก็อาจจะมีความแบบผิดกฎอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ผ่านไปตั้ง1ปีแล้วเนาะก็เอาเป็นว่าช่องของสาไม่ถูกกฎ 100% อย่างแน่นอนค่ะ ก็เรื่องที่มีเด็กอยู่ในคลิปเยอะด้วยอะไรด้วยก็นั่นแหละค่ะ แต่ว่าสาก็พยายามนำเสนอแบบว่าครอบครัวของชาลิสาเนาะมันก็จำเป็นที่จะต้องมีเด็ก มีพ่อมีแม่อยู่ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีสาติดไปด้วย มีพ่อเขาติดไปด้วย เพราะว่าถ้าถ่ายเด็กอย่างเดียวก็จะผิดกฎนั่นเองค่ะ
Vad kommer böcker brysa? Så.
Här vill jag lysa
ก็หลังจากที่เราไปร่วมงานที่โรงเรียนเสร็จมาเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็กลับบ้านกับสาเลยค่ะ ส่วนอลิเซียวันนี้ก็สาไม่ได้ให้ไปโรงเรียนแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้สาก็ให้หยุดไปเลยค่ะ เพราะว่าเหลืออีกแค่วันเดียวเองค่ะ เราได้เขียนเอาวันหยุดให้กับอลิเซียไปแล้วค่ะ ก็คือให้หยุดอยู่บ้านพร้อมๆกับพวกพี่ๆเลยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ บันเทิงแน่นอนเลยค่ะ 2 เดือนที่มีลูกๆอยู่บ้านตลอด 24 ชั่วโมงเนาะ ส่วนตอนนี้พวกเราไปไหนกันก็พวกเราเอารถที่คุณพ่อได้เช่ายืมจากร้าน BMW ไปคืนค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่คุณพ่อจะใช้รถเนาะ นั่นก็หมายความว่างานใหญ่ของคุณสามีของสาใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน วันนี้ก็คือวันสุดท้ายที่จะขับรถให้กับลูกค้าเนาะ ก็อาจจะมีลูกค้าแค่ไม่กี่ท่านที่ยังอยู่ที่สวีเดนอะไรประมาณนี้ แต่ว่าวันนี้ก็จะขับไปส่งที่สนามบินกันทุกคนแหละ แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะทำการคืนรถ ไปค่ะ หรือว่าวันนี้ก็จะมีการคืนรถไปบ้างแหละทุกคนค่ะ ก็นั่นแหละก็มีวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็อาจจะมีเลยไปถึงวันเสาร์อีกค่ะ เพราะว่ารถก็เยอะเนาะตั้ง 80 คัน ก็รอดูกันไปค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าก็ดีใจค่ะว่าที่งานคุณสามีก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้คุณสามีก็ได้เอารถคันที่เขายืมมาใช้ขับทุกวันนั่นน่ะเอาไปคืนแล้วค่ะ รถที่มีเสียงดังๆที่สาชอบบ่นเวลาที่คุณสามีขับออกไปทำงานค่ะ นั่นแหละก็คืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็หลังจากนั้นคุณพ่อก็จะพาพวกเราขับรถกลับบ้านค่ะ
ถึงบ้านแล้วค่ะ คุณพ่อจะไปทำงานต่อเลย ไปค่ะคนสวย พาคนสวยไปเก็บผักนะคะ <laughs> พาคนสวยพาคนหล่อไปเก็บผักค่ะ หญ้าเต็มเลยค่ะทุกคนค่ะ พาลูกขึ้นมาเล่นข้างบนนะคะ อากาศ หนาวเลย มีลมแล้วก็ มันเย็นๆค่ะ <laughs> เด็กๆปิดเทอมแล้วค่ะ วันนี้ก็ไปฉลองที่โรงเรียน เสร็จแล้วก็ พากันกลับมาบ้านเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ปิดเทอมยาวเลยค่ะ 2 เดือน เปิดเทอมอีกทีก็ประมาณกลางๆเดือนสิงหาโน่นแหละค่ะทุกคนค่ะ อยู่บ้านยาวๆไปเลยค่ะ อุ้ยดอกไม้สวยมากเลย อุ้ยผีเสื้อสวยมากเลยลีโอ ลีโอ ผีเสื้อ เฟริล
Jag tror jag fick den. Nej.
ผีเสื้อจับยากโอ้ยพี่ลีโอ จับยาก พาไปดูผักค่ะ สวนผักน้อยๆเมื่อไม่ได้ขึ้นมาให้น้ำทุกคน เมื่อวานคิดถึงเขาอยู่ค่ะว่าไม่ได้ให้น้ำน่าจะเหี่ยวแล้วเหี่ยวจริงๆด้วยค่ะดูก่อนสภาพ คือเขาอยู่ข้างในเนี่ยค่ะเขาไม่โดนฝนนะ จริงๆฝนตกนะเมื่อวานเนี้ยแต่ว่าเขาอยู่ในบ้านไงคะ เขาก็เลยไม่โดนฝนเหี่ยวเลยอ่ะ ข้างในเนี้ย เหมาะมากเลยที่จะทำโรงปลูกผักนะ ถ้าสาขยันเนาะ ก็รอดูค่ะว่าจะเป็นยังไง จะทำไหม วัชกูดค่ะ กินได้เลยค่ะ ปลอดสารพิษค่ะ อร่อย ไปแล้ว เนี่ยค่ะ เก็บได้แค่นี้แล้ว สาดึงออกมานะ สาดึงออกมาแล้วก็ตัด รากทิ้งค่ะ เพราะว่าความจริงเขาก็หนาแน่นมากเนาะ สาก็หว่านแบบถี่ๆอะไรเงี้ย เขาก็เลยจะหนาค่ะ เพราะฉะนั้นก็ดึงออกมา เขาก็จะได้โตกว่านี้อีกนะ สวยอ่ะ อันนี้รอฟื้นคืนชีพพรุ่งนี้ เพราะว่าได้น้ำไปแล้ว อันนี้ผักแคลค่ะ สาจะไปซื้อกระถางมาแยกค่ะ สาเห็นที่เขาปลูกที่เมืองไทยเนาะ มันเป็นต้นใหญ่มากเลยค่ะ สาอยากได้สัก 2-3 ต้นนะ แบบปลูกให้มันเขามีชีวิตแบบ เรียกว่าอะไร ให้เขาโตอ่ะทุกคนค่ะ อยากทำอย่างนั้น อันนี้คือสิ่งที่คิดเนาะ แต่ว่าเราต้องไปซื้อดินแล้วก็กระถางมาปลูกค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าใจแล้วว่าคนที่เขาปลูกผักกินเองเวลาที่ผลผลิตมันออกมาแล้วมันทำให้เขารู้สึกแบบ ชื่นใจอะทุกคนค่ะ อันนี้สาแค่ปลูกเล่นๆนะนี่สาก็พอที่จะได้เก็บมากินบ้างสาก็รู้สึกแบบรู้สึกดีอะที่ได้กินผักที่ตัวเองปลูกอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็มีในหัวหลายอย่างเลยค่ะ ว่าอยากจะเอาอะไรมาไว้ตรงมุมนี้บ้างค่ะ มุมนี้ไม่คิดว่าคุณสามีจะทำอะไรนะ สาคิดว่านะ สาก็เลยคิดในใจในหัวของสาว่าตอนเนี้ยก็อาจจะเป็นสวนผักเล็กๆของชาลิสา สาอาจจะ ปลูกผักก็คืออาจจะมีพวกมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยอาจจะปลูกได้เนาะสารนงสารแหน่ปลูกเป็นกระถางเอาไว้ในนี้ค่ะ เพราะว่าไปปลูกตามพื้นดินน่ะตามดินของเราอ่ะทำไม่ได้หรอกค่ะ เราต้องมีการไถดินแล้วก็ทำให้หญ้ามันตายค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยตรงที่สาไปถางหญ้าที่จะปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนี้หญ้าขึ้นมาพรึบเลยค่ะทุกคน ก็คือไม่สามารถที่จะปลูกได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าสาอยากจะปลูกจริงๆ ก็จะต้องมาปลูกในห้องเนี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นผักกระถางสวนมุมเล็กๆของชาลิสาอะไรประมาณนี้เนาะ คงจะไม่ได้ปลูกใหญ่โตอะไรมากมายหรอกค่ะ ถามว่าชอบกินผักไหมจะปลูกผักเนี่ย ก็ไม่ได้ชอบกินสักเท่าไหร่เลยบอกตามตรงค่ะ สาเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกินผักสักเท่าไหร่ที่กินก็เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นอะไรที่มีประโยชน์เนาะก็กินแบบว่าเพราะมันมีประโยชน์อะไรประมาณนี้ ถ้าจะบอกว่าโอ๊ยฉันกินเพราะว่าฉันชอบกินผักจังเลยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่อย่างแน่นอนค่ะ ก็กินเพราะมันมีประโยชน์ ผักมันมีประโยชน์เนาะหลายๆคนเขาก็บอกว่าผักมันมีประโยชน์ก็ต้องหัดกินบ้างอะไรบ้างค่ะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมลูกๆถึงไม่ค่อยชอบกินผัก ก็แม่ก็ไม่ได้ชอบกินผักค่ะ ก็ไม่แปลกเลยค่ะ ที่ลูกๆจะไม่ชอบค่ะ แต่ก็สาก็พยายามให้ลูกเขาลองกินนู่นกินนี่กินนั่นอยู่ค่ะ ก็ลองค่ะ อย่างมะเขือเทศเนี่ยลูกก็ไม่ชอบสักเท่าไหร่นะคะ ก็หมายถึงมะเขือเทศที่ยังไม่สุกก็คือไม่ชอบกินเลยค่ะ อย่างพี่ลีโอเนี่ยพี่ลีโอพี่ออก้าค่ะ แต่อลิเซียเขาก็มีกินได้บ้างค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นมะเขือเทศสุกนี่กินได้ค่ะ หมายถึงว่าเอามาทำให้สุกมาปรุงเป็นอาหาร ไม่ให้เห็นเป็นเนื้อมะเขือเทศอะไรเงี้ยกินได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ชอบด้วยซ้ำไป ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปว่ากินมะเขือเทศอยู่ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ลูกของสาเองค่ะ หลายๆอย่างผักที่เป็นผักที่เขากินสดๆจากเมืองไทยอะไรเงี้ยสาก็กินไม่เป็นนะ อย่างมะเขือเปราะอะไรเงี้ยกินดิบกับเขาไม่เป็นนะ แต่ถ้าเอามาปรุงสุกทำให้สุกเนี่ยสากินได้สาชอบมากๆเลย ก็คล้ายๆกันกับลูกสาเนี่ยแหละค่ะ ก็มันจะมีความเหมือนกันอยู่เนาะแม่ลูกค่ะ พูดไปพูดมาคลิปก็เริ่มจะยาวแล้วล่ะค่ะ งั้นสาก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอของครอบครัวเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ส่วนวันนี้ลากันไปแล้วค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ